สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม ช่อง NokNoComment Channel ค่ะ พาชมวิวสวยๆ บางแสน บางมุมที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปดู แต่เราวันนี้เราไป เราเก็บตกตั้งแต่ต้นหาดจนถึงปลายหาด จนถึงเขาสามมุก จนถึง ที่เขาเล่นเรือ เล่นสกีอะไรกันตรงนั้น แต่เราวันนี้เราถ่ายคลิปแรกคือให้ดูก้นหาดก่อน เนี่ยวิวสวยๆนะคะ แต่ตรงตรงจุดที่เราเห็นสะพานเข้าไปนี่ วันนี้เขาปิดนะ เขาไม่ให้เข้า ก็ได้แค่มองก็ถ่ายห่างๆนะคะ มีนกร้องมีอะไรคือ ถ้าลมไม่แรงเกินไปคลิปต้นๆเราจะไม่ตัดนะ นี่ดูสิ นกเขาตอกแตกตอกแตกตูตีตูตีเล่นกันก็เป็นวิวสวยๆบรรยากาศดีๆก็ถ่ายมาให้ดูด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีโอกาสได้ไปช่วงนี้เขาเปิดแบบเต็มที่แล้วนะคะ เต็มรูปแบบพ่อค้าแม่ขายอะไรทุกอย่างมาเต็มรูปแบบ ทั้งวันคนเยอะทั้งวัน ตอนเย็นก็มีคน บรรยากาศดีลมเย็น ตอนที่เราถ่ายนี่แดดร้อนมากนะ แต่ว่าก็คือไม่ร้อนน่ะ เพราะว่าลมทะเลจะเย็นมาก เย็นสบาย ชิลๆเลยจริงๆนกบินไปบินมา นั่งถ่ายแอบถ่ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย